สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีก หนึ่งคลิปนะ อยู่ที่อ่างดอกกายนะครับผมก็วันนี้ก็ตื่นสายนะครับ ทีแรกก็จะไปตามหาตามคลองตามหนองครับแต่ช่วงนี้ฝนตกนะครับทำให้ตามคลองเนี่ยเอ่อน้ำมันขุ่นนะตกไม่ได้เลยเนี่ยปลาขึ้นเยอะมากเลยนะครับวันนี้ มาลองดูครับว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับเนี่ยหมายสวยๆมากเลยหมายมาลองดูกอผักตบแถวนี้ดูนะฮะเดี๋ยวก็จะเลาะไปข้างหลังดู ไปครับวันนี้ ต้องได้ตัวนะฮะ อื้อหือ สองไม้ติดแล้วครับท่านผู้ชม เหยื่อนี้ใช้ได้เลยเนี่ย มันซ้ำนะครับ โอ้โหขาด โอ้โหขาด โอ้โห ลองกบยางฟินฟ็อกดูครับผม ขาดอีกตัวนี้ไม่ไหวเนี่ยเหยื่อไปหมดแล้วเนี่ย เหลือเหยื่อจำกัดด้วย อยู่ไหม โอ้โหอยู่ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เกิดอะไรขึ้นฮะ กัดแล้ว กัดแล้วอือ เรียบร้อยครับผม นะเต็มปากครับไซส์นี้ ไซส์สอง ไอ้เหี้ย เรียบร้อย อือหือ ไซส์ใหญ่ครับ เต็มปาก โอ้โห ยอด นี่ครับ มิดเลย น่าจะโลกว่า โอเคเก็บครับเก็บ ลุยต่อ ฝนตกแบบนี้อ่างดอกกรายกัดดีมากครับนะนะแนะนำเลย ให้มาเลยฮะให้มาให้เร็วเลย อืมกัดแล้ว เรียบร้อยครับ ตัวที่สอง <laughs> ช่อนนี่ ช่อนครับ มาครับตัวที่สองเรียบร้อย ได้สี่ตัวสามตัวแล้วเนี่ย ฝน ฝนมันตกมันกัดดีนะ อืม ฝนเพิ่งหยุด
เออมันจะโดดลงไปดิ
เอาแล้วนำแล้วนำแล้ว